เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผม Mr. Kran TV กันนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์รหัสที่ผมจะแจกอีกรหัสนะครับ รอ120 ซับนะครับ มีปืนอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษดูกันเอาเองนะครับ ผมจะแจกรหัสนี้ VAT 3นะครับ รหัสนี้น้องคนหนึ่งให้มาครับ ก็โหดอยู่นะครับ ช่องเปิดสีช่องแล้วนะครับ รหัสผมจะแจกอีกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าซับขึ้นเยอะ นี่ครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษ ผมแค่มาบอกนะครับ ใครได้ก็ขอยินดีด้วยนะครับ ผมรอ120 ซับนะครับ แรงก็ไม่โหดนะครับ ไม่ค่อยโหด ว่าอะไรนี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ งั้นขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไปละ